สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ เล่าเรื่องลี้ลับกับหนุ่มคงกระพันครับ อี พี นี้เป็นเรื่องราวหลอนที่ส่งมาจากจังหวัดกระบี่นะครับ คุณอุ่นเป็นคนส่งมา เขาบอกว่าเป็นเรื่องราวของคุณเหมียวพี่สาวเขา เป็นเรื่องราวประหลาดเกี่ยวกับสามีของเขาเอง เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ลองฟังดูครับ และถ้าท่านผู้ฟังชอบเรื่องราวแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องหนุ่มคงกระพัน Official ด้วยนะครับ ในดึกสงัดของคืนวันหนึ่ง ดิฉันนั่งอยู่ที่ระเบียงเล็กๆ ที่ยื่นออกมาจากตัวบ้านเล็กน้อย ที่ดิฉันออกมานั่งที่นี่ในคืนนี้ ก็เพราะอยากจะสบายใจ นั่งฟังเพลง ลมพัดเย็นๆ เมื่อได้ยินเสียงนาฬิกาตีบอกเวลา ก็เป็นเวลาประมาณเที่ยงคืนกว่าๆ แต่ว่าทำไมวันนี้ ดิฉันไม่รู้สึกง่วงเหมือนปกติเลย กำลังนึกอะไรเพลินๆ แต่แล้วก็ต้องสะดุ้งสุดตัวค่ะ เมื่อได้ยินเสียงใครคนหนึ่งเรียก เหมียว เหมียว และเมื่อดิฉันมองไปตามเสียงที่เรียกนั้น คิดในใจว่า ดึกป่านนี้แล้ว ใครกันนะที่มาเรียกอยู่ได้ เมื่อเพ่งมองอยู่นานสักพัก สายตาก็จะเริ่มชินกับความมืด แล้วก็มองเห็นว่า คนที่เรียกดิฉันนั้น ยืนอยู่ใต้ต้นหูกวาง ซึ่งตอนนี้ก็มีแต่ใบ ถ้าคนที่ดิฉันเรียกยืนอยู่กลางแจ้ง ก็คงไม่ต้องเสียเวลามองนานขนาดนี้ แต่เพราะคืนนี้เป็นคืนเดือนมืด จึงมองอยู่ตั้งนาน แล้วดิฉันก็รู้ว่าเขาเป็นใครค่ะ โอ้ พี่ชัยนั่นเอง เอ้า ไปยืนอยู่ตรงนั้นทำไมล่ะ ขึ้นมาข้างบนก่อนสิ ดิฉันออกปากเรียกสามี พี่ไม่ขึ้นไปหรอก พี่จะรีบไป แวะมาเนี่ยก็เพื่อจะบอกว่า พี่กำลังจะไปแล้วนะ แล้วอย่าลืมคิดถึงพี่บ้างล่ะ พี่เป็นห่วงนะ สิ้นเสียงตอบของพี่ชัย ดิฉันก็นึกอยู่ในใจว่า เอ เมื่อตอนบ่ายสามโมงพี่ชัยก็มาบอกเราแล้วนี่นา ว่าจะออกเดินทางไปทำงานที่นครสวรรค์ตอนห้าโมงเย็น แต่แล้วตอนนี้เที่ยงคืนกว่าแล้ว ทำไมยังไม่ไปอีกล่ะ พี่ชัย ไหนบอกว่าจะเดินทางไปตั้งแต่ห้าโมงเย็นไงล่ะ ทำไมป่านนี้ยังไม่ไปอีกอ่ะ ก็พี่ตั้งใจว่าจะไปตั้งแต่ห้าโมงเย็นนั่นแหละ แต่พอดีงานเพิ่งเสร็จ เพราะว่าเพื่อนมันทำค้างไว้ พี่ก็เลยต้องทำแทนมัน ก็เลยต้องออกดึกหน่อยอะ ดิฉันก็ถามต่อไปว่า แล้วพี่ชัยไปยังไงล่ะ คนเดียวอะ ใครบอกว่าพี่จะไปคนเดียว พี่ไปกับเพื่อนสองคน ทีแรกว่าจะไปกันสามคน พอดีเพื่อนพี่อีกคนนึงอ่ะเขาติดธุระ ก็เลยไม่ได้ไปกับพี่ แต่ไม่รู้สินะ ดีแล้วล่ะที่มันไม่ได้ไปกับพี่ เพราะคนอย่างพี่มันโชคร้าย ต่อไปเนี้ย ก็คงไม่มีใครอยากไปไหนกับพี่ และพี่ก็ไม่รู้ว่า จะได้เห็นหน้าเหมียวอีกเมื่อไหร่ เมื่อได้ยินพี่ชัยพูดแบบนั้น ดิฉันเองก็เริ่มหงุดหงิด ที่พี่ชัยทำไมพูดจาแบบนี้ ดิฉันจึงต่อว่าไป เอ้า ทำไมพูดอย่างนั้นล่ะพี่ชัย พูดอย่างกับว่าชาตินี้เราจะไม่ได้เจอกันอีกอย่างนั้นแหละ พี่ชัยนิ่งไม่พูดอะไร หลังจากนั้นก็ตอบมาว่า เออเหมียว ไอ้คมเพื่อนพี่อ่ะ มันเป็นคนดีนะ พี่บอกให้มันช่วยดูแลเหมียวแทนพี่แล้วล่ะ แทนที่ทุกอย่างจะดีขึ้น แต่พี่ชัยก็กลับตอบดิฉันมาแบบนี้อีก คืนนี้พี่ชัยพูดอะไรแปลกๆนะ เรียกขึ้นมาบ้านก็ไม่ยอมขึ้น แถมพูดอะไรพร่ำเพรื่อ พูดแล้วพูดอีก พูดอะไรเพ้อเจ้อ พี่ชัยไม่เคยเป็นคนแบบนี้นี่นา ดิฉันเริ่มหงุดหงิด แต่ก็ไม่รู้จะทำอย่างไร ก็เลยพูดตอบไปแบบนั้น พี่จะรีบไปแล้วนะ นี่มันดึกมากแล้ว เดี๋ยวเพื่อนพี่มันจะคอย อ้าว แล้วนี่พี่ชัยมากับใครเหรอ พี่มากับเจ้าเล็ก มันคอยอยู่ในรถข้างนอกรั้วบ้านน่ะ เหมียว พี่ไปแล้วนะ พอพูดจบ พี่ชัยก็โบกมือให้ดิฉัน ดิฉันก็โบกมือตอบ แล้วก็หันหลังเดินไปทางประตูรั้ว ที่ถูกบังด้วยร่มไม้นานาชนิด จนมองไม่เห็นพี่ชัยอีกเลย หลังจากที่พี่ชัยออกเดินทางไป ดิฉันนั่งนึกถึงคำพูด และกริยาท่าทางแปลกๆของพี่ชัย แล้วดิฉันก็เดินเข้าห้องนอน ทั้งๆที่ไม่รู้สึกง่วงเลย ดิฉันนอนคิดถึงเรื่องพี่ชัยจนหลับไปอย่างไม่รู้ตัว และพอมารู้ตัวอีกที ก็หกโมงเช้าเห็นจะได้ พอลุกขึ้นมาจากที่นอน ก็จัดการทำภารกิจประจำวัน เมื่อเสร็จแล้วก็ลงไปเดินเล่น แต่มีความรู้สึกว่า วันนี้อากาศไม่ค่อยสดชื่นเหมือนทุกวันเลย อากาศร้อนๆยังไงก็ไม่รู้ และเมื่อดิฉันกำลังจะเดินเข้าบ้าน ก็ได้ยินเสียงแตรรถดังอยู่หน้าบ้าน นึกอยู่เหมือนกันว่าใคร ที่มาหาเราแต่เช้า ดิฉันจึงเปิดประตู แล้วก็โผล่หน้าออกไปดู อ้าว กลายเป็นพี่นิคมนั่นเอง ไม่รู้ว่าวันนี้ พี่นิคมมีธุระอะไรตั้งแต่เช้า พี่นิคมเดินมาหาดิฉัน ด้วยสีหน้ากังวล แววตา เหมือนมีเรื่องอะไรสำคัญมากจะบอก เออ พี่จะมาบอกเหมียวว่า เออ คือ คือชัยมันตายแล้วนะ ดิฉันได้ยินคำพูดนั้น หัวใจดิฉันมันตกไปอยู่ที่ตาตุ่ม อะไรนะพี่นิคม พี่นิคมพูดว่าอะไรนะ พี่ชัย พี่ชัยตายแล้วเหรอ ดิฉันรู้สึกว่า ตัวของดิฉันเองตอนนี้ เหมือนลอยอยู่บนอากาศ ตาลาย มืดมัว เหมือนกำลังจะเป็นลมล้มพับ แล้วดิฉันก็ต้องพยายามตั้งสติให้มั่นคงที่สุด เอ่ออะไรกันพี่นิคม พี่ชัยตายเมื่อไหร่อ่ะ และพี่ชัยเป็นอะไรตาย พี่ชัยตายเมื่อคืนนี้ เวลาน่าจะประมาณห้าทุ่ม ดิฉันฟังพี่นิคมเล่า ถึงกับขนลุกซู่ ตาโต หัวใจสั่นเทา ตายตอนห้าทุ่มเหรอ ก็เมื่อคืนตอนเที่ยงคืนน่ะ พี่ชัยยังมาหาหนูอยู่เลยอะ แล้วดิฉันก็นึกทบทวนอีกเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้น ว่าเมื่อคืนนี้ ตอนพี่ชัยเข้ามาในบ้าน เขาเข้ามาได้ยังไง เมื่อดิฉันล็อกประตูรั้วไว้อย่างดี และคำพูดที่พี่ชัยพูดกับดิฉันเมื่อคืน ก็ฟังดูแปลกๆเหมือนกับว่า ชาตินี้ จะไม่ได้กลับมาเจอหน้ากันอีกเลย อ้าว แล้วใครมาบอกเรื่องนี้กับพี่นิคมล่ะคะ ดิฉันเอ่ยถามพี่นิคม ไม่มีใครมาบอกหรอก พี่ก็ไปด้วยกับมันนะสิ ชายมันขับรถไปกับเจ้าเล็ก แต่พี่ขับไปคนเดียว ตอนแรก พี่ก็ว่าจะนั่งไปกับมัน แต่คิดอีกทีพี่เสร็จงานช้า พี่ขับรถตามไปดีกว่า ชายมันจะได้ไม่ต้องรอพี่ แต่ระหว่างทางอ่ะ ชัยมันก็ขับรถชนกับรถสิบล้อ ทั้งชัย และเจ้าเล็ก ตายคาที่ทั้งคู่ ส่วนพี่ รอดมาได้ เพราะว่าพี่ขับรถไปเอง ตอนที่พี่ไปเห็นสภาพของทั้งสองคน แทบไม่เชื่อสายตาตัวเองเลยเหมียว ดิฉันล้มฟุบ ลงไปกองกับพื้น ร้องไห้เสียใจ อย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในชีวิต ไม่น่าเชื่อว่า คนที่รักกัน เห็นกันอยู่หลัดๆจะจากไปอย่างไม่มีวันกลับแบบนี้ ก็เมื่อคืนนี้ พี่ชัยยังมาหาเหมียวเลยอ่ะ พี่นิคมเชื่อไหม เขามาหาเหมียวนะ แต่เหมียวก็สังหรณ์ใจในคำพูดของพี่ชัยอยู่เหมือนกัน ว่าทำไมพูดจาแปลกๆแล้วก็ไม่นึกเลย ว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นได้อ่ะ มันไม่จริงอ่ะ มันไม่จริง ดิฉันร้องไห้ เหมือนคนขาดสติ พี่นิคม ก็พยายามปลอบใจดิฉัน เพื่อไม่ให้ดิฉันเสียใจไปมากกว่านี้ เรารีบไปกันเถอะเหมียว ตอนนี้ศพของชัยอ่ะ อยู่ที่นครสวรรค์โน่นแน่ กว่าจะไปถึงอ่ะ ก็คงใช้เวลาอีกหลายชั่วโมง ครู่หนึ่งต่อมา ดิฉันก็จัดแจงเปลี่ยนเสื้อผ้าทั้งน้ำตา แล้วก็บอกพ่อ กับแม่ ว่าจะไปรับศพพี่ชัย และให้พ่อกับแม่ตามไปทีหลัง ส่วนดิฉัน ก็ออกเดินทางไปกับพี่นิคม หลังจากนั้น เจ็ดวันต่อมา ศพของพี่ชัยเสร็จสิ้นลง ท่ามกลางความเศร้าโศกเสียใจ พวกเราทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ไปให้กับพี่ชัยและเจ้าเล็ก เพื่อให้ดวงวิญญาณของทั้งคู่ ไปสู่สุคติ และดิฉันก็ใช้ชีวิตเป็นสาวม่าย อยู่คนเดียวมาสิบกว่าปีแล้วค่ะ เพราะจนถึงทุกวันนี้ ก็ยังทำใจไม่ได้เรื่องพี่ชัย และคิดว่า คงจะอยู่คนเดียวแบบนี้ตลอดไปค่ะ ก็ต้องขอบคุณคุณอุ่นนะครับที่ส่งเรื่องราวของคุณเหมียวพี่สาวเขามาให้เราฟัง คุณเหมียวนั้นเป็นคนที่มีรักเดียวใจเดียว ก็ขอให้ความรักในครั้งนี้เป็นความทรงจำที่ดีของคุณเหมียวตลอดไปนะครับ และถ้าหากว่าท่านผู้ฟังมีเรื่องราวดีๆแบบนี้ ก็สามารถส่งมาได้ที่หนุ่มคงกระพัน Official นะครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หนุ่มคงกระพัน Official เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมชอบคลิปสนุกๆแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพัน Official และทีมงานด้วยนะครับขอบคุณครับ